ลำยาสัญญาประสงค์สมุกหาแล้วยังกา ลง ลงลงเมื่อ ลงลงสมัครไม่มีลำวงวันนี้สุขสีลื่นลมเพ่งปะเพ่งปะเพ่งปะ
ปัจจัยนะที่สนับสนุนในกิจกรรมนะของการสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุและก็กิจกรรม ร่วมกับทางวัดราชบูรณะซึ่งเป็นภาคีเครือข่าย
วาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคะสัมปทา ติยะปิตัสมา สีลังวิโส ทะเย
ปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา วิปติปฏิภาหายะสัพพมังคลัง
อาทาน สัพเพกาเม ติทังตาสัน สวะนกาโลอะยัมภะทันตา
สาธุ อนุโมทนาบุญ กับทุกท่านให้ท่านถือพระไตรเลยนะครับ ให้ท่านถือพระไตรเลยครับ พร้อมแล้วเดี๋ยววางไว้ที่โกศาโยครับ ครับวางผ้าแต่ครับครับท่านครับแล้วเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับพระสงฆ์กับหน้าตักที่นั้นจะพิจารณาพระไตรบังสุกุลครับ ครับขอบคุณครับ
เอวะเมวะโสตินังเปตานังปะกัปปตุสัพเพ ยะถามโต
สังฆานุภา โห อิชยาสุชยมัง ปราชิตา ลังเก สีเส ปะวิโภ เต อภิเส โอ ตติสุนัข ตังสุมังคลังสุภา ตังโส ทิตังสุขโนสุโม โต จะสุเย ทัง ธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ปทาทินังมโนกัมมังอภิเส ปทา ปทาทินานิกัตวานลปันตเต อาตาทิเน
สาธุครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับรับฉันภัตตาหารเพลนะครับที่ ท่านผู้มีเกียรตินะครับหลังจากที่สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อท่านสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับที่ห้องกระจกนะครับ ห้องกระจกทางด้านหลังครับ อนุโมทนาบุญกับ ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้ครับ ในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ก็จะจัดริ้วขบวนนะครับแห่ผ้าห่มเจดีย์หลวง จากศาลากลางเกษียณของโลกประตูตรงข้ามสะพานลอย วนเข้ามา ประตูตรงริมแม่น้ำน่านนะครับหนึ่งรอบแล้วก็ แห่ผ้าขึ้นเจดีย์หลวงแล้วก็สรงน้ำเจดีย์หลวงนะครับ หลังจากนั้น เทศบาลนครพิษณุโลกนะครับ ก็จะประกาศรางวัล นะครับ แล้วก็จะเป็นการสรงน้ำพระสงฆ์นะครับ สรงน้ำพระสงฆ์ณหอไตรเสากลมนะครับ ก็เป็นราชพิธีครับ แต่ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ระหว่างที่รอเวลาในการจัดริ้วขบวน ก็จะขอเรียนเชิญท่านรับประทานอาหาร ขอเชิญท่านรับประทานอาหารที่ห้องกระจกด้านหลังนะครับ ร้องเพลงถวายนะครับ เดี๋ยวให้มาพบท่านเลยนะครับ อนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนผู้ใจใจบุญทุกท่านครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยปี นี้นะครับเชิญท่านถ่ายภาพร่วมกันก่อนครับ
เสื้อลายดอกนะครับมากันแล้วนะครับ พี่โก้หรือของใคร ของยาวใคร หมวดนิดอ๋อหมวดนิด ยังไม่มาแล้วหมวดนิดอ่ะเพราะว่า มาหรือยังครับน้องโอ๊คมาแล้วประสาน อ่าโอ๊คนะครับ
เอาชิดค่ะ เนี่ยป้าบาทจะให้ห่าง
ใหม่นะครับดีอินนะครับ เมื่อเช้าทุบทำใหม่บอกว่าสวยสู้ของอาจารย์สำราญไม่ได้ทุบทำใหม่นะครับ ให้พี่แบนหน่อยนะครับทรายทรายเหลือเยอะเลยปีนี้ ปีนี้ทรายเหลือเยอะเลยนะครับ อ่า นี่ชุมชน รีบไหมครับรีบไหมครับ ภรรยาสั่งครับอย่างเดียวเลย ใครใครไม่ดีเดี๋ยวแจ้งตำรวจ เราจะปลูกดาวเรืองกันนะครับวันนี้ เมื่อกี้ว่าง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 อย่างนี้เลย อันไหนอันไหนยุคปัจจุบันก่อน
ยุคปัจจุบันเหรอคะ
อดีต ฟ้าเอ้ยฟ้า ทางนี้หนูไม่ถอยโต๊ะลง ราชาชุมชนรถไฟสามัคคีพัฒนาและชุมชนวัดจันทร์ตะวันตกชุมชนประชา
สะกิดก่อนไหม
เออ
สะกิดก่อนไหม
ประธานกรรมการตัดสินไม่รู้อยู่ตรงไหน
ประเภทที่สองประเภทประชาชนทั่วไปจำนวนสิบทีมนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้ท่านก็เดินทางมาเยี่ยมชมให้กำลังใจท่านมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเมื่อคืนใครอยู่บ้าง ดอกม่วง ช้าเหมือนเมื่อวาน นอนหรือยังคะ
เอ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปี
ในมือมีอะไรอ่ะ
ปีมาตั้งนานแล้ว ผมเห็น
เริ่มอาณาจักรไทยครั้งแรกก็สุโขทัยปรับเปลี่ยนทรงเจดีย์ขึ้นมาเป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ศูนย์รวมจิตใจธงที่เรียงรายอยู่นี้ นี่คือผู้คนชาวบ้านนำมาปักเพื่อเป็นส่วนร่วมในชุมชน และนอกจากนั้นในงานประเพณีเราก็
เจดีย์ที่เราทำนี้เป็นเจดีย์ที่จำลองมาจากวัดอรัญญิกนะครับออกมาสู่จังหวัดพิษณุโลกก็ได้มาสร้างเจดีย์ไว้ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์จำลองนะครับที่ออกดูสวยงาม
เนื่องจากกองทรายเนี่ยที่เราก่อขึ้นมา ได้ ได้ได้ได้ความเห็นจากที่ท่านนายกพาเราไปดูงาน เพราะว่า เราได้ไปดูงานมาเรื่องทำ ทำอาชีพ
เป็นความสูงที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้ ได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทรงลังกาแบบของ สุโขทัยนะครับ
เห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายพระปรางวัดจุฬามณีค่ะ และเราก็จะใช้ดอกไม้นะคะจากธรรมชาติจากตามข้างทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรือง ดอกบานไม่รู้โรย ดอกลีลาวดี และดอกเข็ม และสุดท้ายนะคะก็จะมีดอกคูณค่ะ ที่เป็นดอกประจำเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ท่านที่สี่นะคะจากชมรมอาหารนะคะนายสมนึกศรีชาวนาค่ะ ท่านที่ชมพันปีค่ะนายธนพัฒน์จันทราค่ะ และเจ็ดค่ะจิ๋วแต่แจ๋วค่ะนายวรรณภาอาสายกรค่ะ และแปดนะคะทีมย้ายป่าค่ะนางสาวนันทิมาสุปัญญาค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญถ่ายภาพหมู่ภาพหนึ่งกับท่านประธานนะคะ เลยค่ะ นะคะ รอเลยนะจ๊ะ แล้วก็นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ ได้รับเงินสดจำนวน หนึ่งพัน บาท ยังไม่ประกาศ <laughs> เอาเช้ามันส่งมาแล้วค่ะ เองเลยนะคะ เกินคาด นะ อะไรที่ทำให้ชนะคะ ทีมที่ สิบสอง